ถามว่าทำไมต้องเป็น มิตซูบิชิมิราจ นะคะ เพราะว่าเราต้องพาตัวเล็กไปส่งที่โรงเรียนใช่ใช่ไหมคะอ่าขับง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ
ใช่ค่ะ
รับประกันให้ยาวนานถึง สิบ ปี มีวงเลี้ยวที่แคบที่สุดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกันในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้ง วันนี้พาน้องเล็กมาด้วย หนูชื่อว่าน้องอะไรคะ
น้องโซเฟียค่ะ
น้องโซเฟียกับเซลมินนั่นเองนะคะ วันนี้มาพร้อมกับน้องเล็กเพราะว่าเรามีรีวิวรถรถเล็กคันนี้นี่คันนี้นะคะ เหมาะมากเลยเพราะว่าอะไรทำไมต้องเอาตัวเล็กมา เพราะว่าเราต้องพาตัวเล็กไปส่งที่โรงเรียนใช่ไหมใช่ไหมคะอ่าน้องโซเฟียไปส่งที่โรงเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งอยู่ในกรุงเทพรถติดใช่ไหมคะโซเฟีย
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันค่ะถามว่าทำไมต้องเป็น มิตซูบิชิมิราจ นะคะ เพราะว่าเจ้าคันนี้นะคะ มีวงเลี้ยวที่แคบที่สุดถึง สี่จุดสี่ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งหัดขับรถนะคะ แนะนำเจ้าคันนี้ได้เลย และที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะ อ่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แล้วทำไมเราต้องออกรถเล็กกับน้องมิ้นเพราะว่าเจ้ารถเล็กคันนี้นะคะ อาจจะเป็นรถเริ่มต้นของใครหลาย ๆ คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอาไว้ไปส่งลูกไปโรงเรียน ส่งตัวเล็กเหมือนที่หนูเอาน้องมาเมื่อกี้นะคะ ขับง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ หรือจะเอาไว้ไปจ่ายตลาดตอนเช้าก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าบางทีกรุงเทพเนี่ยหาที่จอดรถยากนะคะ เราจะไปแทรกยากไปจอดยากนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันค่ะว่าเจ้าคันนี้นะคะ เจ้าของรถเนี่ยเขาแต่งอะไรไปบ้างแล้วเขาได้อะไรไปบ้างนะคะ ไปชมกันค่ะ เริ่มต้นนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะคือ Mitsubishi Mirage นะคะ ตัวรองท็อปนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท ซึ่งตัวนี้เป็นสี ยู สิบเจ็ด นะคะ ก็คือสีเทานะคะ เป็นสีที่ออกเหมือนสีเงินนะ เป็นสีโปรดในดวงใจของมิ้นเลย เพราะว่ามิ้นมองว่าสีแบบนี้เวลาทำความสะอาดแต่มันง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือมันเปื้อนยากนะคะ และดูสีค่ะ มีความเป็นเงาเงานะคะ แล้วก็มีความวิ้งวิ้งนะคะ มันเหมือนออกประกายเพชรนะคะ ซึ่งรถมันก็เลยดูหรูหราดูยกระดับมากๆเลยนะคะ และสำหรับกระจังหน้าของมิราจนะ มิ้นมองว่าสวยมากๆเลย อันนี้คือแบบเดิมๆเลยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ รังผึ้งนะคะ ไว้ระบายความร้อนนะคะ แล้วก็ก็มาพร้อมกับตาสามเพชรคันนี้นะคะ ที่เป็นสีโครเมียมแบบนี้บอกเลยว่าสวยงามหรูหรามากๆเลยนะคะ และก็สำหรับเจ้าไฟคันนี้นะคะ ไฟคันนี้เนี่ยจะเป็นไฟฮาโลเจน เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเป็นไฟ แอล อี ดี ได้นะคะ แล้วก็ความพิเศษของเจ้าคันนี้นะ มีช่องนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ เอาไว้ใส่ไฟตัดหมอกได้นะคะสำหรับใครที่อยากมองให้ชัดนะคะ ให้สว่างในเวลากลางคืนก็อัปเกรดไฟตัดหมอกเพิ่มได้นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสีนี้เป็นสีที่สวยมากๆนะคะ และที่สำคัญนะ เวลาที่รถเนี่ยไปจอดเปื้อนจอดอะไรนะคะ มันมันไม่ค่อยเปื้อนนะคันนี้ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็สำหรับล้อของเรานะคะ ล้อตัวนี้เป็นล้อกระทะนะคะ แต่มิตซูก็ยังใส่ใจนะ ให้ตัวล้อยางเป็นแบบ Bridgestone นะคะ ซึ่งขับได้นุ่มหนึบมากๆเลยนะคะ ล้อขนาด สิบสี่ นิ้วนะคะ สำหรับรุ่นรองท็อปนะคะคันนี้บอกเลยว่าเบาะไม่ธรรมดานะคะ เพราะเบาะเขาเป็นลายแบบ diamond piano นะคะนี่เล่นสีด้วยนะคือดำเทานะคะ แล้วก็มีตัดกับตัว diamond เหมือนสีทองทองนะ นี่คือสีเส้นด้ายนะคะ ที่ใช้ถักมือนะ บอกเลยว่าเป็นเบาะผ้าแบบสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งคันนี้เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ลายนี้มินก็มองว่าสวยมากๆเลย หาอะไรมาหุ้มอีกนิดนึงก็แจ๋วแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปข้อมูลด้านหน้ากันนะคะ
Two thousand years later.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถเล็กคันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่หารถเล็กขับง่ายขับสนุกขับคล่องประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำ Mitsubishi Mirage เจ้าคันนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับแคมเปญดีๆนะคะ แคมเปญเด็ดๆ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเนาะแล้วก็ของแต่งนะคะ มิ้นก็ให้ของแต่งแบบมีคุณภาพแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้มาพร้อมกับฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ยาวนานถึง สิบ ปีนะคะ ย้ำว่า สิบ ปีนะคะ ถ้าไม่ต่ำกว่า สิบ ปีไม่ต้องมาคุยกันนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่าของแต่งที่มิ้นให้นะคะ เป็นของแต่งที่มีคุณภาพ แล้วก็สวยจบครบแน่นอนนะคะ และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เจ้าของรถก็จะมารับพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมีถ่ายคลิปรีวิวท้ายคลิปไว้ให้สั้นๆนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้ามาติดตามจากทาง YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาซื้อรถคันนี้นะคะ และสำหรับคันต่อไปนะคะ มิ้นจะมารีวิวคันไหนให้ชมกัน หรือว่าอยากดูคันไหนเป็นพิเศษก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ